เชื่อเหลือเกินครับว่าคนไทยอึ้งไปเลยนะครับอึ้งกิมกี่อึ้งไปเลยจริงๆเมื่อสสพรรคพลังประชารัฐที่ครั้งหนึ่งในขณะที่ทำงานนะครับประชุมสภาเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ดูรูปโป๊ดูรูปโป๊นะครับ แล้วก็ถูกร้องให้มีการตรวจสอบปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย คณะกรรมการจริยธรรมของสภานะครับไม่รับเรื่องนะครับไม่รับเรื่องก็คือไม่ตรวจสอบอะ ไม่รับเรื่องก็คือไม่มีความผิดไม่รับเรื่องก็คือ เหมือนกับไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับอึ้งไปเลยนะ อึ้งไปเลยแล้วที่สำคัญประธานของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็คือคุณชวนนะครับผู้ซึ่งได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นคนที่มีจริยธรรมเป็นคนที่มีความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตนะครับคนไทยอึ้งนะครับคนไทยอึ้งคือถ้าขนาดนี้แล้วไม่ผิด ไม่รับไม่ตรวจสอบ ก็ทำให้นึกถึงตอนเราเป็นเด็กอะนะแค่เอาขนมไปกินในห้องเรียนก็ผิดแล้ว นะแค่เอา เอาของที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเรียนนะเอาหนังสือการ์ตูนเอาของเล่นไปเล่นในห้องก็ผิดแล้วไม่ต้องพูดถึงเอารูปโป๊ไปดูในห้องเรียนหรอกครับมันก็ผิด ตอนเป็นเด็กอะคุณสอนเราแบบเนี้ย ก็ไม่แปลกหรอกครับที่เด็กสมัยเนี้ยมันจะมันจะนึกออกไหมครับมันจะแบบ ไม่เคารพอะไม่เคารพผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่ทำตัวแบบนี้หรือเปล่า เพราะมันก็เป็นกันซะอย่างเงี้ยจำได้ใช่ไหมครับตอนเราเป็นเด็กอะโอ้โหครูจะสอนเลยนะครับ เด็กสมัยนี้อ่ะลองลองเอาเด็กอ่ะกฎของโรงเรียนอ่ะกฎของโรงเรียนอ่ะ เข้าไปในโรงเรียนแล้วเอามือถือเข้าไปแล้วระหว่างครูสอนอยู่เพื่อนส่งไลน์มาเป็นรูปโป๊แล้วดูกันถ้าครูจับได้คุณว่าโดนลงโทษไหม ผิดไหม เดี๋ยวเด็กอีกหน่อยมันจะถามว่าครูครูจะมาลงโทษผมทำไม อาจารย์อาจารย์จะมาลงโทษผมทำไมสสดูภาพโป๊ในสภาเนี่ยตอนประชุมอภิปรายกันอยู่ก็ยังไม่ผิดเลย ประธานกรรมการเขายังไม่รับเรื่องเลย นะครับเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็จะไป สร้างวาทกรรมโตไปไม่โกงอะไรแบบนี้ เห็นไหมคือเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้ฟังคำ พ่นคำพูดอ่ะเขาดูการกระทำอ่ะคนรุ่นใหม่อย่าว่าแต่คนรุ่นใหม่เลยคนรุ่นผมหรือว่าคนรุ่น ประชาชนชาวบ้านทั่วไปเห็นแล้วก็อึ้งครับ อึ้งครับ กรณีที่สสเปิดดูภาพหญิงเปลือยในไลน์ระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสี่วาระสองนะพรบงบเลยนะงบประมาณของแผ่นดินนะสำคัญนะคุณผู้ชม จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในกฎหมายที่สำคัญที่สุด ก็ว่าได้นะครับ เพราะไม่ผ่านประเทศชาติก็ไม่สามารถใช้จ่ายได้ คือมีช่างภาพรายหนึ่งเข้าไปเข้าไปจับภาพเอาไว้ แล้วก็มีคนไปร้องให้ตรวจสอบจนกระทั่ง วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก คุณชวนหลีกภัยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร มีมติไม่รับเรื่องร้องเรียนไว้พิจารณา กรณีที่มีคนร้องขอให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายรณเทพอนุวัฒน์สสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐดูภาพไม่เหมาะสมจากมือถือในขณะการประชุมสภา เนื่องจากการพิจารณาหนังสือร้องเรียนและเอกสารของผู้ร้องแล้วเห็นว่าเป็นภาพข่าวในสื่อออนไลน์ไม่มีความชัดเจนเพียงพอที่จะพิจารณาการกระทำของนายรณเทพซึ่งผู้ร้องก็ไม่ได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมและส่งภาพที่ชัดเจนมากกว่านี้ให้พิจารณาเพิ่มเติมได้จึงพิจารณาตามหลักฐานที่มีอยู่และเห็นว่าภาพดังกล่าวไม่ชัดเพียงพอที่จะพิจารณาการกระทำของนายรณเทพตามที่มีผู้ร้องกล่าวหาจึงมติยกคำร้องดังกล่าว บอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอเพราะคนร้องส่งมาเท่านั้น เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับแล้วคุณชวนไม่ไม่สอบเพิ่มหรอครับ แล้วคุณชวนไม่หรือคุณชวนจะอ้างว่าไม่มีอำนาจจะไปสอบเพิ่มต้องให้ผู้ร้องเป็นคนหามาเท่านั้นขั้นตอนเทคนิคอันนี้ก็ศรีธนญชัยแล้วผมว่านะครับ อันนี้ก็ศรีธนญชัย จำคำผมพูดไว้เลยนะครับ อีกหน่อยเด็กนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันจะเอาเนี่ยไปอ้างเขาจะเอาไปอ้างอยู่ที่มันเขาจะเอาไปอ้างได้นะครับเอาดูรูปโป๊ในห้องเรียนสสประชุมพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปียังไม่รับคำร้องเลยครู อาจารย์ แล้วจะมาลงโทษอะไรผมสสเขายังไม่ลงโทษเลย นะครับโดยบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอหลักฐานไม่ชัดเจน โอ้มันเป็นคำศรีธนญชัยอะ หลักฐานไม่เพียงพอหลักฐานไม่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นคำศรีธนญชัยจริงๆนะคุณผู้ชมครับ อึ้งอ่ะผมผมอึ้งเลยนะครับ คือมันจะลงโทษอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับมันไม่ถึงขนาดพ้นสสหรอกนะครับมันจะเป็นการตักเตือนมันจะเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันมีบรรทัดฐานว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเล่นมือถือที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานในขณะที่ทำงานประชุมสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่ไปทำอย่างอื่นน่ะ มันคือสิ่งที่ไม่เหมาะสมมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต้องมีบทลงโทษ จะลงโทษมากลงโทษน้อยก็ว่าไปให้เป็นบรรทัดฐานแต่ไม่ใช่บอกว่า ไม่ผิดอย่างเงี้ยไม่ไม่ผิดเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ อะไรคุณผู้ชมครับ มันก็เลยอึ้งอ่ะ มันก็เลยอึ้งแล้วก็ทำให้เรา เข้าใจแล้วโลกความเป็นจริงนะครับ มันก็เป็นกันซะอย่างเงี้ย นะครับนี่ขนาดคนที่ชื่อว่าระดับคุณชวนนะครับ ระดับคุณชวนนะครับ ทำไมสรุปออกมาแบบเนี้ยไม่ไม่ ไม่ไม่นึกถึงความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านเลยเหรอ มันก็ต้องลงโทษจะเตือนจะ อะไรยังไงก็ว่าไปอะครับ แต่ไม่ใช่ออกลูกนี้ไงครับมัน เอาจริงนะผมรู้สึกว่าไม่ไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนเลยครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนสื่อแบบ Easy ยุคน Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัด และโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับ เป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมีสองแบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่าเพจ Normal ยุคนก็ได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคนการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมซีเรียสผมพิถีพิถันผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุกก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะคืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับแต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับแล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับเอารับประทานร่วมกับกับข้าวหลายๆอย่างได้คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะหรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับมากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับคนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับที่บ้านเกิดผมเองแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News Easy Yukhon แล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะ ตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคนขายแหนม นักข่าวขายแหนม โอ้โหผมผมภูมิใจมากเลย ที่บอกว่าผมเป็นยุคนขายแหนม นักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละร้อย อันนี้เท่าไหร่นะ อืมลืมราคาขายไปขายมาชุดละ ร้อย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 ห้าสิบบาท <laughs> ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับ แหนมยุคนชุดละร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสิบชิ้นเห็นไหมฮะสิบชิ้นเรียงกันเลยสีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับสวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวนหมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกินแปดสิบชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อยไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับคือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวลผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับและคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุดหนึ่งสองชุดสามชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกันห้าชุดสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุดก็มีมาแล้วดูสิครับมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทาน ดิบได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โหไปทำได้หลายเมนูเลยครับไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่คั่วใส่ไข่เอาไปคั่วเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปนึ่งโอ้ย ได้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญอร่อยมากครับหากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่และอยากทานแหนมที่ ยุคนมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับลองดูครับผมตั้งใจให้มันเป็นของดีของอร่อยสนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News Easy ยุคนที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆนักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเอาชัวร์นะครับเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox เพจ Easy ยุคนและ Normal ยุคนได้เลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ